เอาบอลมานี่ สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งบอลเด็ด ทุกวันกับผู้สนับสนุนหลักลังสิตเบ็ดจบในที่เดียวแน่นอน และประกันความมันแบบนี้กับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับ
วิเคราะห์บอลประจำวันที่ 22 ตุลาคม จะไป 3 คู่เน้นๆนะครับ คู่แรกเรอัลมาดริดเจอกับดอร์ทมุนด์เรอัลมาดริดกลับมาเล่นกันอย่างมั่นใจ หลังจากเก็บชัยติดต่อกันมา 2 นัดยิงรวมกัน 4 เม็ดเสียลูกเดียวเท่านั้น กับสถิติในบ้านรายการนี้แข็งแกร่งนะครับไร้พ่ายต่อเนื่องมา 14 แมตช์และเข้าวินถึง 10 ส่วนดอร์ทมุนด์อาจจะบินสูงถึงจ่าฝูง แต่ยังไม่เคยผ่านของจริง แถมสถิตินอกบ้านเป็นจุดอ่อนพลาดมา 2 นัดรวด นอกจากนั้นเสือเหลืองไม่ถูกโฉลกเวลามาเยือนเบรเนเวล เมื่อพ่ายแพ้ออกมาถึง 3 จาก 4 นัดล่าสุดโดนยิงไป 8 ลูก ยิงคืนมาแค่ 2 ดังนั้นไม่ไว้ใจฟอร์มนอกบ้านของดอร์ทมุนด์นะครับ แถมหลังบ้านรั่วมองแล้วมุมแพ้ขาดมีสูงฟันธงให้เลยเรอัลมาดริดชนะดอร์ทมุนด์ไป 2-0 อีกคู่นะครับแอสตันวิลล่าเจอกับโบโลญาเกมนี้เดือดแน่นอนเพราะมาตรฐานใกล้เคียงกัน อย่างไรก็ตามแอสตันวิลล่าได้เล่นในถิ่น และผลงานกำลังไปได้สวยน่าจะเปิดเกมรุกเข้าใส่โบโลญาที่มาเน้นตั้งรับแน่นอน อย่างไรก็ตามทีมดังเซเรียอาอยู่ในผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่ อีกทั้งขุมกำลังเสียตัวผู้เล่นหลักไปเยอะนะครับ ศักยภาพน่าจะสู้แอสตันวิลล่าไม่ได้ นัดนี้ต่อวิลล่าได้เลยฟันธงให้แอสตันวิลล่าชนะโบโลญาไป 2-0 และคู่สุดท้ายนะครับเปเอเชเจอกับ PSV เปเอเชชื่อชั้นและศักยภาพทีมเหนือกว่าชัดเจน แต่ผลงานช่วงหลังอาจจะมีสะดุดให้เห็นอยู่บ้างนะครับ วันนี้ได้เล่นในบ้านเจอกับ PSV ก็ถือว่าไม่ใช่งานที่ง่าย เพราะผู้มาเยือนฟอร์มกำลังยอดเยี่ยม และผลงานในแชมเปี้ยนลีกก็ถือว่าไม่เลวเลย ที่ผ่านมาพยายามเจอทีมใหญ่สู้ได้ดีตลอด แต่มีข้อแม้ว่าต้องเล่นในบ้านเท่านั้น ส่วนเวลาไปเยือนมักแพ้มารัวๆนะครับ ดังนั้นถ้าต้องเลือกเชียร์สักทีม มองว่ายังน่าลุ้นที่เจ้าบ้านเปเอเชมากกว่าฟันธงให้เลยนะครับเปเอเชชนะ PSV ไป 3-1 และเพื่อนๆชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนฝากคอมเมนต์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเอาบอลมานี่กันด้วย ขอบคุณครับ